กฎแห่งกรรมเรื่อง พรชีวิต ฟังเสียงต้นไม้พูด เด็กๆหัดเดินแม้จะล้มแล้วล้มเล่าแต่ก็ไม่เคยหยุดลุกหญ้าอ่อนแม้จะถูกหินทับแต่ก็สงบตัวเพียงเพื่อรอวันแทงยอดขึ้นมาใหม่ ไม้ใหญ่แม้จะถูกไฟแล้งเผาผลาญ แต่ก็พร้อมที่จะแตกหน่อเมื่อฤดูฝนมาเยือน พลังแห่งชีวิตนั้นไม่รู้จักระย่อท้อถอย อุปสรรคถึงจะมาขวางกั้นอันตรายถึงจะมาคุกคาม แต่ก็ไม่เคยสยบชีวิตให้จำนนภัยเหล่านี้ ทำได้อย่างมากเพียงปลิดชีวิตไปเท่านั้นเอง แต่ตราบใดที่ชีวิตยังดำรงอยู่ ชีวิตย่อมหาทางหลุดรอดและเติบใหญ่ในที่สุด ในปีพุทธศักราช 2525 มีการขุดพบซากหมู่บ้านดึกดำบรรพ์ในประเทศญี่ปุ่น อายุประมาณ 2,000 ปี คนสมัยนั้นรู้จักทำนาแล้ว โดยเก็บผลผลิตไว้ในหลุมใต้ดินหลุมหนึ่ง ยังมีเมล็ดพันธุ์ข้าวหลงเหลืออยู่ แต่ดำคล้ำและตายหมดแล้ว กระนั้นก็ยังมีเมล็ดพืชชนิดหนึ่งรูปร่างแปลกประหลาดกว่าเพื่อน ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อนำเมล็ดนี้ไปฝังดินและรดน้ำมันกลับงอกงามและไม่นานก็ผลิดอกออก เมล็ดนั้นก็คือต้นแมกโนเลีย พลังแห่งชีวิตนั้นยิ่งใหญ่นัก ความยิ่งใหญ่นั้นอยู่ที่การยืนหยัด รู้จักอดทนและรอคอย แม้แต่เวลาผ่านไปถึง 2,000 กว่าปี ก็หยุดยั้งความปรารถนาที่จะเติบใหญ่ของแมกโนเลียต้นนั้นไม่ได้ แม้จะถูกบดอัด และกระหน่ำปานใด แต่แมกโนเลียก็ยังคงความอ่อนโยนและหยิบยื่นความงดงามให้ทุกคนได้ชื่นชมอยู่นั่นเอง พลังและคุณสมบัติดังกล่าวก็คือ พรที่ธรรมชาติมอบให้แก่ทุกชีวิต แน่ละ พร้อมๆกันนั้นธรรมชาติก็มอบความผันผวนปรวนแปรปรปักษ์และความทุกข์มาให้แก่พวกเราอีกด้วย แต่สิ่งเหล่านี้ ล้วนแต่มาช่วยให้ชีวิตเข้มแข็งเติบใหญ่และงดงาม ต้นไม้ไม่ได้ปรารถนาแค่ฤดูฝน หากยังต้องการฤดูร้อนฤดูหนาว รวมทั้งบางคราวก็ประสงค์ความช่วยเหลือจากไฟป่าอีกด้วย ทำนองเดียวกัน ภูมิต้านทานในร่างกายของมนุษย์เรา ก็ต้องการเชื้อโรคเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและความเจนจัด ภูมิต้านทาน ที่เหินห่างจากโรคติดเชื้อ บางครั้ง อาจจะแปรปรวนและทำร้ายร่างกายของมนุษย์ตัวเองได้ด้วย ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็จริงอยู่ แต่พวกเราหาได้เกิดมาเพื่อจะทุกข์ไม่ ธรรมชาติประทานความทุกข์มาให้แก่พวกเรา เพื่อผลักไสให้พวกเราก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง และถ้าสามารถรุดไปสู่อิสรภาพ จนทุกข์แผ้วผ่านไม่ได้เมื่อไหร่ ก็เป็นอันหมดหน้าที่ของความทุกข์นั้น แต่ตราบใดที่ยังไม่ถึงจุดนั้น ความทุกข์ก็จะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่จำจีจำชัยพวกเราไม่หยุดหย่อน ความทุกข์และอุปสรรคหมดพิษสงกลับกลายเป็นโอชะให้แก่ชีวิตได้ ก็เพราะธรรมชาติมอบพรอีกอย่างหนึ่งมาให้แก่พวกเรา นั่นคือ ความสามารถที่จะแปรเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลังสร้างสรรค์ได้ ด้วยเหตุนี้ ขยะปฏิกูลซึ่งถูกรากไม้ชอนชัยไปถึงได้ จึงกลายสภาพเป็นดอกไม้อันงดงามและผลไม้อันหอมหวานได้เช่นกัน พลังแห่งชีวิตหรือว่าพรพิเศษเหล่านี้ กำลังทำงานอยู่แล้วทุกขณะ ถ้าเราไม่ยอมจำนนต่อความทุกข์เสียก่อน เราย่อมสามารถหลุดรอดได้ในที่สุด แต่ก่อนอื่นนั้นพวกเราต้องให้โอกาสแก่พรเหล่านี้ ด้วยการให้โอกาสแด่ชีวิตของพวกเราเอง เริ่มต้นด้วยการให้ชีวิตของพวกเราได้อยู่คงที่ ตราบใดที่ชีวิตยังไม่ถูกปลิดไป ย่อมมีวันเวลาที่ชีวิตจะงอกงามขึ้นใหม่ในไม่ช้าก็เร็ว จะเป็นการดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าหากเราไม่ปล่อยให้พลังชีวิตเหล่านี้ทำงานแต่ลำพัง แทนที่จะนิ่งดูดาย เราจะช่วยได้มากหากเข้าไปเสริมพลังชีวิตด้วยแรงหนึ่ง ร่างกายแม้จะต่อสู้กับโรคภัยอยู่ตลอดเวลา กระนั้นสมุนไพรโยคะไทเก๊ก อาหารที่สมดุล และการพักผ่อนที่เพียงพอก็ยังจำเป็นอยู่ เพื่อเสริมภูมิต้านทานให้เข้มแข็งขึ้น ในทำนองเดียวกัน ไม่ว่ายามทุกข์หรือว่ายามปกติสุข เราควรแสวงหาสิ่งดีงามมาให้แก่ชีวิตจิตใจของพวกเราอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้มีพลังย่อยความทุกข์ ให้เป็นโอชะหล่อลื่นชีวิตได้ดีขึ้น ยิ่งเวลาเป็นของมีค่า ก็ยิ่งจำเป็นต้องให้เวลาแก่จิตใจของพวกเราด้วย การบำเพ็ญสมาธิเจริญสติสม่ำเสมอ นึกคิดในทางกุศล มันมองปัญหาด้วยปัญญา มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เหล่านี้ล้วนเป็นโอสถเสริมสร้างพลังชีวิตอย่างวิเศษ ตรงกันข้ามการอยากได้ใคร่เด่น ไม่รู้จักพอความโกรธเกลียด ความลำพองตนมีแต่จะบั่นทอนพลังชีวิต พอนั้น เราไม่จำเป็นต้องขอหรือหาจากใครๆหรอก ธรรมชาติมอบให้แก่พวกเราอย่างเปี่ยมล้นมาตั้งแต่เกิดแล้ว ขอให้พวกเรานำพรนั้น ที่มีอยู่ในตัวของตน มาก่อประโยชน์สร้างสรรค์ให้เต็มที่กันเถิด ไม่เพียงแต่อายุวรรณะสุขะและพละเท่านั้น แม้กระทั่งความเจริญงอกงามของชีวิต อิสรภาพและความสุขที่แท้จริง ก็จะสำเร็จได้ด้วยพรในตัวของเรานี่เอง เพราะถึงที่สุดแล้ว สิ่งประเสริฐเหล่านี้ มีอยู่แล้วในตัวตนนี่แหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าถึงหรือไม่ และพวกเราใส่ใจที่จะดูแลรักษา และบำรุงพรดังกล่าวมากน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้น จึงอยากเชิญชวนให้พวกเราขอพรจากตัวตนเองบ้าง ถ้าจะขอให้พวกเราหลุดพ้นจากความทุกข์เข้าถึงความสุขเกษมสาร ก็ขอให้หลุดพ้นด้วยพรและพลังในตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าจะหวัง ก็พึงหวังว่าขอชีวิตอย่าได้เหนื่อยอ่อน พรอย่าได้เหือดแห้งไปเลย เรามาบ่มเพาะความสดใสให้กับชีวิต ชีวิตนี้ไม่ถึงกับโหดร้ายไปเสียหมดทุกเรื่อง แม้เคราะห์กรรมจะกระหน่ำซัดจนความฝันไม่หลงเหลืออยู่เลย แต่เบื้องหน้าของพวกเราณบัดนี้ ก็ยังมีดอกไม้ ชูดอกงดงามให้เราได้ชื่นชม วันข้างหน้าแม้จะไม่ชวนพิสมัย จนไม่อยากจะวาดหวังอะไร แต่วันนี้ขณะนี้ เรายังมีโชคที่ได้สัมผัสกับความงามจากธรรมชาติ ความเป็นจริงไม่ถึงกับโหดร้ายไปเสียหมด เพราะยังมีบางอย่างบางแง่บางมุมที่ให้ความสุขแก่พวกเราได้ ถ้าเรามองเปิดใจและกวาดตาไปทั่วๆดูบ้าง ประกายความสุขย่อมปรากฏแก่พวกเรา จากนกตัวน้อยที่บินผ่าน อย่างเริงร่าและเบากาย จากดวงจันทร์วันเพ็ญหรือจากรอยยิ้มของเด็กน้อยที่เราไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม ธรรมชาติมีพลังแห่งชีวิต ที่สามารถสื่อให้เรายืนหยัดกายเหยียดขึ้นใหม่ได้ วิกเตอร์แฟรงเคิลนักจิตบำบัดอันลือชื่อ ซึ่งได้รอดชีวิตมาจากค่ายนรกนาซีมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ พูดถึงหญิงร่วมชะตากรรมคนหนึ่ง ซึ่งกำลังจะต้องเสียชีวิตจากค่ายที่เธออยู่นั้น เธอสามารถมองเห็น ไม้ต้นหนึ่งทางหน้าต่างของเธอ ซึ่งมีดอกตูมอยู่3 ดอก เธอเล่าว่า มีสิ่งเดียวที่เป็นเพื่อนฉันในยามที่อ้างว้างคือต้นไม้ต้นนี้ แล้วเธอก็เล่าว่า ฉันชอบพูดคุยกับต้นไม้ต้นนี้แล้วเขาก็ตอบฉันอีกด้วย วิกเตอร์สงสัยจึงถามขึ้นว่า ต้นไม้บอกอะไรกับเธอบ้างล่ะ เธอได้ตอบว่า ต้นไม้บอกฉันว่า ฉันอยู่นี่ ฉันคือชีวิต ชีวิตนิรันดร์ นี่ใช่ไหมที่ท่านหลวงพ่อพุทธทาสแนะนำพวกเราเสมอๆ ยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่าให้รู้จักฟังเสียงต้นไม้พูดดูบ้าง ในยามทุกข์ยากแสนสาหัส แม้มีความตายเป็นเบื้องหน้า ถ้าเรารู้จักเปิดใจและเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติพูดบ้าง เราก็จะประจักษ์ชัดถึงปัจจุบัน และปัจจุบันก็จะทำให้เรานั้นประจักษ์ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เพราะอะไร ก็เพราะว่าปัจจุบันคือชีวิต ผู้นำนักศึกษารุ่นต่างๆในเดือนตุลาหลายคนเมื่อถูกจับเข้าคุกบ้าง สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่ละเลยก็คือ หาต้นไม้มาปลูก เพราะต้นไม้คือความสดใส คือชีวิต คือความหวัง เมื่อเรารดน้ำต้นไม้ด้วยความทนุถนอม ไม่ใช่ต้นไม้เท่านั้นที่จะงอกงาม ชีวิตด้านในของผู้ที่กระทำแบบนั้นก็งอกงาม เช่นเดียวกันอีกด้วย เมื่อต้นไม้ถูกหักกิ่ง มันไม่เคยเสียเวลาไปกับความเจ็บปวดท้อแท้ หากแต่พยายามยืดกิ่งแทงหน่อขึ้นมาใหม่ แล้วปล่อยกิ่งแห้ง กิ่งนั้นให้ตกลงดินไป กลายเป็นปุ๋ยอนุโอชะให้แก่รากอีก เพื่อเป็นอาหารหล่อเลี้ยงลำต้นต่อไป ความทุกข์ยากวันนี้มาเพื่อที่จะผ่านเลยไป อย่ายึดมันเอาไว้ แล้วก็อย่าปล่อยมันผ่านไปเฉยๆ เก็บบางเสี้ยวบางส่วนมาแปลเป็นอาหาร แก่ปัญญาและจิตใจของเราบ้าง แม้แต่ขยะอาจมและซากศพ ต้นไม้ยังรู้จักแปรเปลี่ยนให้เป็นดอกงดงาม และลูกหมากผลไม้อย่างอร่อยอร่อยได้ เราจะไม่เก็บเกี่ยวความทุกข์ต่างๆมาเป็นบทเรียนชีวิต เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่ตนเองและผู้อื่นเชียวหรือ โปรดยิ้มน้อยๆ เป็นของขวัญให้แก่ตัวตนเองบ้างเถิด เพราะดอกไม้ข้างหน้าก็ยิ้มให้คุณเหมือนกัน ขอให้ยิ้มได้ทุกวัน แม้ฟองสบู่จะแตกกี่ฟองก็ตามทีนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ